สวัสดีครับผมครูเอกนะครับประจำทางช่องทูครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องเลขเป็นรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน 7 นาฬิกาทางช่องทูแล้วก็ 18 นาฬิกาทางห้องเลขเป็นรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์ครับวันนี้เป็นเลขกลุ่มน่าจะเป็นซีรีส์ ต่อเนื่องมาวันที่ 3 แล้วนะครับสำหรับกลุ่มเลขที่ลงท้ายด้วย 49 นะ 49 นี่ ยุคก่อนนี่มีการตั้งข้อสงสัยขึ้นมาว่า 49 นี่มันจะดีไหมลงท้ายเนี่ย 49 บวกกันได้ 13 นะ ไม่ดีนะ <laughs> ผมก็ มันก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะแต่เรื่องที่ผมศึกษามาอะไรเนี่ย เวลาที่ผมรีวิวตัวเลขเนี่ยผมมักจะอ่านแบบดาวชนดาวอ่ะมันจะไม่ได้แบบไปรวมไปอะไรกันนะ ถอดรหัสจากเลขเลย แบบตัวนี้ติดตัวนี้ตัวนี้ติดตัวนี้เลยไม่มีการแบบเอามารวมเอามาอะไรกันอีกอ่ะเพราะรหัสมันเห็นแค่ ตรงนั้นที่เดียว แล้วก็มีข้อสงสัยอย่างหนึ่งว่า อย่างเช่นเมื่อวานเนี่ยเป็นเลขกลุ่ม 4149 กับวันเนี้ย6149 ความต่างจริงๆแล้วมันต่างน้อยมากเพราะว่า3ตัวท้ายมันคล้ายกันมากมันไม่ได้คล้ายมันเหมือนกันเลยอันนี้อ่านเหมือนกันได้แต่ว่าความต่างมันจะต่างอยู่ที่ ตำแหน่งเพราะว่าอีกเลขหนึ่งเป็น4หนึ่งเป็น6นะ ถ้าจะดูความต่างก็คือต่างแบบนี้ แต่ถ้าถามว่าสมมุติว่าวันนี้เป็น6149แล้ว6194อะไรเงี้ย เลข4ตัวเหมือนกันแต่สลับตำแหน่งกันความหมายนี่ไม่เหมือนกันนะครับมันจะไม่เหมือนกันเลย เพราะมันอยู่ที่ตำแหน่งด้วยการถอดรหัสก็จะต่างกันไปอันนี้อธิบายให้เข้าใจก่อนนะบางคนบอกเลขสลับไปสลับมาที่ถามขึ้นมาหลังไมค์ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างคือถ้าสลับปุ๊บ คล้ายแต่ไม่เหมือน เอางี้ดีกว่าคล้ายแต่ไม่เหมือน แต่ว่า พอที่ผมรีวิวเลข3ตัวกับเลข2ตัวที่ผมให้มันสลับกันได้ที่อ่านแบบภาพรวมได้นะเพราะว่านั่นคือภาพรวมครับอ่านแบบภาพรวม ถ้าจะไปตรงนี้แต่ถ้าใครจะเจาะจริงๆเจาะจริงๆในเบอร์จริงๆเนี่ยมันก็ต้องรู้เรื่องตำแหน่งเข้าใจว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงอันไหนมาก่อนอันไหนมาหลังอันนี้ค่อยมาใช้ความหมายการตีความแต่ละเลขอีกทีนึงนะอีกทีนึงนะครับแต่ถ้าถามว่าเอาแค่คร่าวๆพอภาพรวมๆกว้างๆเนี่ยแบบที่รีวิวไปเนี่ยก็ใช่นะครับเพราะอ่านแบบภาพรวมไง เดี๋ยวมาวันนี้เลขวันนี้กันก่อนเลยแล้วกันวันนี้นะครับ6149เนาะ ก่อนอื่นก็พูดถึงเมื่อกี้ที่บอกว่าที่มาที่ไปเวลาที่เราทำนายเลขคู่หรือว่าเราจะไปอ่านภาพรวมกว้างๆเนี่ยไปดูได้ที่เลขคู่1661นะครับ1441แล้วก็4994นะครับอ่านแบบกว้างๆไว้เป็นแบบแพทเทิร์น รูปแบบพื้นฐานในใจของเราก่อนนะว่า49เป็นอย่างนี้94เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ แล้วก็ไปฟังก่อน หรือใครอยากชมแบบภาพรวมอยู่แถวตำแหน่งด้วยก็จะมีกลุ่มเลข416 614แล้วก็149941นะครับ อย่างที่บอกไปนะเลขคู่กับเลข3ตัวรีวิวแบบภาพรวมนะครับไม่ได้ลงตำแหน่งแต่ถ้าจะฟิกตำแหน่งเนี่ยต้องมาขอเลข4ตัวนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าภาพรวมผมก็อ่านแบบกว้างๆไปได้นะครับแต่ถ้า4ตัวเนี่ยผมอ่านแบบจะแคบลงจะเจาะเฉพาะกลุ่มที่มันเป็นเลขนี้ นะครับจะไม่ได้พูดถึง16เก็บเงินเก่งหรือเปล่าอะไรไม่ได้พูดอันนั้นมันเป็นภาพกว้างๆนะครับ อันนี้เราจะมาดูตามตำแหน่งเลยนะ อ่ะวันนี้ตั้งชื่อว่า ค้นพบสร้างสรรค์นะค้นพบค้นหานี่มาคุณ 2-3 วันแล้วนะ <laughs> เพราะ49เหมือนกันค้นพบค้นหา การไข ความรู้หาคำตอบอะไรพวกเนี้ย49เนี่ยเขาจะเด่นนะครับเรามาดูพอตั้งชื่อแบบนี้ขอพูดถึง4ตัวท้ายก่อนเลยละกันนะครับ ลงท้ายเลข9ครับรักอิสระสันโดษสัมผัสไวนะครับ เป็นคนที่คาดเดาใจค่อนข้างยากนะครับอาจจะ แล้วก็ตัวส่วนตัวเขาเองเนี่ยเราอะเดาเขาไม่ค่อยถูกแต่เขาอะมักจะ อ่านใจเราได้ดี นะครับเป็นคนที่ชอบ จะบอกว่าช่างสังเกตไหมก็ใช่เป็นนักวิทยาศาสตร์อีกเลขหนึ่งนะเลข9เนี่ย ช่างสังเกตขี้สงสัย แล้วชอบที่จะแบบอยากจะหาคำตอบ ชอบที่จะหาคำตอบถ้าเกิดว่าคำตอบนั้นมันตันเขาชอบจะไปหาสิ่งใหม่ๆต่อ ซึ่งเลข9กับเลข4คล้ายกันตรงนี้แต่ว่าจะเลข4จะไม่คล้าย9คือเขาอาจจะไม่ได้ไปหาอะไรใหม่ๆคืออาจจะหาอะไรที่มัน ไม่เคยทำแต่9เนี่ยหาสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนความต่างกันนะ หรือสร้างสรรค์สิ่งใหม่ขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยความเป็น9จะต่างจาก4 4นี่จะเป็นลักษณะของ อยากจะรู้ว่าตรงไหนมีอะไรก็ไปหาอะไรเงี้ยไม่ได้สร้างใหม่ ไม่ได้สังเคราะห์ขึ้นมาใหม่แต่9มีการสังเคราะห์ขึ้นด้วย นะครับอ่ะนี่คือ9ท้ายอ๋ออีกข้อหนึ่งที่หลายคนสงสัยคือเลข9ส่วนใหญ่มันจะมีคำพูดว่าเลข9มันมีบางจุดที่ว่าเพี้ยนใช่ไหมเพราะว่าเขาเป็นคนที่คิดต่างครับ เขาเป็นคนแตกต่าง แตกต่างแต่ไม่แตกแยกนะเลข9เป็นคนประมาณนั้นแตกต่างแต่ไม่ใช่แตกแยกก็คือ ถ้าคนนึงคิดมุมเนี้ยเขาจะคิดอีกมุมนึงหรืออาจจะคิดมุมเดียวกันที่มันไปไกลกว่านั้นหรืออาจจะแบบ ไปในทิศทางที่คนอื่นรู้สึกว่าเอ๊ะมันทำได้เหรอเรื่องนี้อะไรเงี้ยสมมติถนนเส้นเนี้ยถ้าจะไปจังหวัดเนี้ย เส้นนี้ก็ไปได้แต่เขาจะมองว่าแล้วเส้นอื่นนะ คืออยู่ดีมีคำถามมาในหัวแล้วเส้นอื่นไปได้ไหมแล้วจะไปที่เนี่ยมันไม่มาที่เดียวมั้งเพราะสถานที่มันต้องเป็น360องศาใช่ไหม อะไรเงี้ยเขาจะเป็นคนที่ประมาณนี้มาทางไหนทางทิศเนี้ย มันจะเป็นคนคิดกว้างๆไปก่อน ประมาณนั้นคนเลข9ก็เลยคนอื่นจะมองว่า เกินหรือเปล่า <laughs> อาจจะตีความว่าเพี้ยนได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่คือคนเลข9นะครับตำแหน่งต่อมาครับเลข4ตำแหน่งต่อมาเป็นเลข4มาเชื่อมโยงกันแนวคิดเป็นคน ที่ค่อนข้างจะเปิดกว้างรับสิ่งใหม่ๆเสมอนะครับมีความคิดที่หลากหลายเพราะคน49นี่อย่างที่บอกไป2วันที่ผ่านมาคือหัวไวคิดเร็วเหมาะกับนักเรียนที่ยังไม่เคยรู้อะไรมาก่อนอยากจะเรียนรู้เนี่ย เป็นคนที่ วิ่งเสาะแสวงหาความรู้ได้เก่งเลย นะครับเป็นคนที่หัวไวแบบอย่างนี้อยากเรียนนี้อยากจะทำนี้ถ้าเกิดว่าหนูอยากจะวาดภาพเนี่ยหนูจะต้องทำยังไงไปเรียนที่ไหน หนูอยากจะเรียน ภาษาไทยอย่างเงี้ยภาษาไทยของไทยเนี่ย มันมีต้นกำเนิดยังไงมันอ่านแบบไหนออกเสียงยังไงเรียนมาแต่เด็กๆนะแต่อยากจะรู้เพิ่มเติมก็อยากจะแบบ ไปต่อยอด ไปเรื่อยครับข้อดีคือมัน ปึ๊บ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 ไปได้ทันทีทันใดอยากเรียนรู้อะไรเป็นคนค่อนข้างจะกระตือรือร้นในหัวอยู่ตลอดเวลาคิดตลอดแต่ว่าไม่ใช่คิดแบบเครียดนะเป็นคนคิดแบบว่าเอ๊ะ โลกนี้มันน่าสนใจมันน่าเสาะแสวงหานะเราไปหากันดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับนี่คือ49นะ ท้าย นี่คือข้อดีแต่ข้อด้อยคือ มันตามไม่ค่อยทันมันคิดไปแล้วแบบคิดไปเรื่อยอ่ะ <laughs> ยืนอยู่ตอนแรกคุยกันเรื่องนึงสักพักเปลี่ยนเรื่องละ ต่อยอดไปเรื่อยนึกออกไหมบางทีมันก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยมัน อะไรเนี่ยคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเงี้ยคือถ้าเขาจะตั้งใจ ถ่ายทอดจริงๆอ่ะมันก็จะได้อยู่แต่ถ้าแบบยืนข้างๆกันแล้วคุยกันเนี่ยมันอาจจะไปเรื่อยๆ <laughs> นึกออกไหมเขาก็จะไปของเขาไม่ได้โฟกัสแต่ว่าสิ่งที่ทำให้กลุ่มนี้โฟกัสดีขึ้นนะก็คือ เลขหนึ่งที่มันอยู่ข้างหน้านะ เขาเป็นคนที่ถ้าเกิดว่าเขาตั้งใจจะบอกอะไรหรือจะสื่อสารอะไรในหัวที่เขาคิดออกมา เขาทำได้ดี เขาชัดเจนนะสมมุติ กำลังโฟกัสกำลังนะตอนนี้กำลังคิดฟุ้งๆอยู่ปุ๊บไปเจอเรื่องหนึ่งที่มันน่าสนใจเขาจะแบบว่าเฮ้ยเนี่ยเรามาทำเรื่องนี้กัน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเขาจะไปหาข้อมูลแล้วเขาจะถ่ายทอดให้กับเราได้ฟังได้รู้ว่าเนี่ยทำแบบนี้แบบนี้นี่เนี่ย เป็นคนที่ประมาณเนี้ย149เนี่ย ถ้าเกิดได้โฟกัส จริงจังเลยล่ะแต่ถ้าไม่ได้โฟกัสก็ไปเรื่อยนะครับประมาณนั้นแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่จับโฟกัสได้อยากจะต้องทำเรื่องไหนอะไรยังไงเขาตั้งใจมุ่งมั่นแน่วแน่แต่ที่เด็ดของกลุ่มนี้ต่างจาก2กลุ่ม2วันที่ผ่านมาที่ลงท้าย49คือตำแหน่งของเลขที่มันอยู่ตำแหน่งด้านหน้าสุดก็คือเลข6ตรงเนี้ยนะครับไปตกหรือสิ่งที่เรียกว่าการแสดงออกหรือทำอยู่เป็นประจำ เมื่อก่อนผมใช้ตำแหน่งนี้เรียกว่าตำแหน่งงาน เอาไว้ดูว่าคนคนนี้เวลาเขาลงมือทำอะไรเขาชอบทำอะไรอะไรเงี้ย แล้วตำแหน่งเนี้ย มันเป็นตำแหน่ง <coughs> ที่สะท้อนด้วยเลข6เพราะนั้นคนที่มี6ตำแหน่งนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่ค่อนข้างชอบงานสร้างสรรค์ทุกประเภทนะงานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์แต่ไม่ชอบ แต่สิ่งที่เขาไม่ค่อยชอบทำก็คืองานที่มันดู เขาเรียกว่าอะไรหนักๆหนาๆอะไรเงี้ยอาจจะไม่ชอบแต่คือเลือกทำสิ่งที่มันออกมาแล้วดูดี ที่สุด ถ้าเขาจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยยิ่งถ้าเป็น149ถ้าเกิดจับโฟกัสอะไรได้แล้วเขาจะนำเสนอสิ่งนั้นจะต้องสร้างสรรค์ออกมาได้อย่าง ดีที่สุดในใจเขานะในรูปแบบที่เขารู้สึกว่าอยากจะนำเสนอคือคิดยังไงอยากจะนำเสนอแบบไหนตรงนั้นต้องออกมาแล้วคนจะต้องสนใจ จะเป็นที่สนใจของคนเลยว่าเอ้ยเนี่ยมันตั้งใจ ดูดีอ่ะ นึกถึงข้าวกะเพรา ทุกร้านจะมีแพทเทิร์นเหมือนกันไหมแต่ถ้าเกิดเป็นข้าวกะเพราของ6149เนี่ยจะรู้สึกว่าเขามีอะไรพิเศษอยู่ในนั้นการวางการจัดวาง จานอะไรพวกเนี้ย หรือรสชาติที่มันดูเอ๊ะมันมี ร้านเนี้ยมันมีความเค็มความเปรี้ยวความ รสชาติของหมูรสชาติของ เนื้อสัตว์ที่อยู่ในกะเพราหรือตัวใบกะเพราเนี่ยใส่ ในระดับเท่าไหร่คือจะมีกินรู้จะรู้เลยเนี่ยกะเพราร้านเนี่ย มันมีความเป็นตัวเขาอยู่ แล้วออกมาแล้วทำให้คนสนใจ นั่นแหละ ประมาณนั้นเพราะนั้นคนเลขเนี้ยไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรนะครับถ้ากลุ่มนี้มักจะได้ความพิถีพิถันในการลงมือทำเสมอ นะครับทำออกมาต้องดูดีเสมอนี่คือความต่างจาก2วันแรกนะ แต่ถ้าเกิดว่ากลุ่มเนี้ยไปเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนล่ะ คือเขาจะตั้งใจทำเรียนสิ่งนั้น ออกมาให้ได้เกรดค่อนข้างดีสมมุติเป็นเรื่องของการเรียนนะ6149เนี่ย เกรดนี่มันต้องแบบ เหมือนแบบว่าเพื่อที่สมมุติว่าลูกคนนึงอยากจะขอพ่อเรียนสิ่งนี้สมมติอยากจะเรียนนิเทศอะไรเงี้ยเขาจะไปตั้งคือบางทีพ่อแม่อาจจะมองว่านิเทศมันก็ งานแบบเป็นแบบนี้นะไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ความรู้สึกของพ่อว่าพ่ออยากให้ลูกรับราชการอะไรเงี้ย แล้วมานิเทศหรือไป เรียกว่าเรียนศิลปะอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหม พ่อแม่จะรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ได้นะอะไร แต่พอเขาไปเรียนแบบเขาอยากเรียนเขาก็บอกพ่อว่าอยากเรียนขอทำออกมาเขาจะตั้งใจเรียนและทำออกมาให้ดี คือจนพ่อแม่รู้สึกว่าไอ้ความกังวลใจอะตอนที่ปล่อยให้ลูกไปเรียน พอจบมาแล้วลูกมีงานทำมีอะไรพวกเนี้ย นั่นแหละ คน6149จะเป็นแบบนั้น สมมุตินะสมมุติอันนี้เรื่องสมมุติถ้าเป็นเรื่องของการเรียน ถามว่าแล้วมันเกี่ยวกับเรื่องการแบบเอาไป61เนี่ยที่เราไม่ค่อยพูดกันเรื่องการเรียนถามว่าเรียนได้ไหมได้ครับสำหรับผมผมชอบเลย 61เนี่ย เพราะเลข6เป็นเลขของการใช้ความรู้ไงสำหรับผมนะเป็นการเล่นใช้ความรู้เรียนรู้อะไรมาได้ใช้ประโยชน์สูงสุดจากสิ่งที่เรียนรู้ แต่ว่าจะใช้เฉพาะสิ่งที่อยากเรียนนะไม่ได้ใช้แบบทั่วไปอะไรพวกเนี้ยนึกออกใช่ไหม เพราะว่าถ้าในชั้นเรียนจะทราบดีว่าเลขการเรียนมันจะมีแค่3เลขที่แบบเด่นๆใน ที่มันเรียงกันก็มีเลข4เลข4เรียกพวกค้นหาความรู้อะไรพวกเนี้ยเลข5นะครับพวกเก็บรวบรวมความรู้เหมือนพวกหนอนหนังสือเหมือนพวก บรรณารักษ์อะไรพวกเนี้ยสำหรับผมนะพวกกูรูอยากจะรู้อะไรเรียนรู้เยอะๆทราบมาเยอะๆ ก็เก็บเป็นองค์ความรู้ไว้แล้วก็เลข6คือไปรู้เพื่อเอาไปใช้ ไม่รู้เรื่องทำกาแฟก็ไปเรียนทำกาแฟแล้วก็เอาไปประกอบอาชีพไม่รู้เรื่องวาดภาพก็ไปเรียนวาดภาพแล้วก็ไปประกอบอาชีพไม่รู้เรื่อง ภาษาก็ไปเรียนรู้เรื่องภาษาเพื่อจะไปใช้ ติดต่อคอนแทคต่างประเทศอะไรเงี้ย เนี่ยเลข6คือประมาณนั้นสำหรับผมนะเพราะนั้น ไม่จำเป็นนะครับว่าลูกคุณไม่มีเลขไม่มีเลขเกี่ยวกับเลขเรียนส่วนใหญ่เป็น1 4 4 5 5 9อะไรพวกเนี้ย ไม่มีไม่เป็นไรเอาเลขไหนก็ได้ที่มันมี4 5 6ในเบอร์ ที่ไม่ต้องคู่4แบบ4 5 5 6อะไรไม่ต้องก็ได้ เช่น16อย่างเงี้ยหรือ26เนี่ยก็มีได้ นะครับเป็นเลขที่เกี่ยวกับการเรียนรู้ได้เช่นกัน นะครับบางคนก็อาจจะรู้สึกถ้าไม่ได้เรียนกับผมมาก็จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ มันมีด้วยเหรออะไรมีครับมี <laughs> ถ้าเจาะตำแหน่งจริงๆมันมีแน่นอนนะครับอ่ะนี่คือ4ตัวท้ายคราวนี้มาที่4ตัวหน้าบุคลิกคนนี้ แต่งตัวดี เห็นปุ๊บเนี่ยออร่าออกเลยมีความมั่นใจแต่งตัวดีหน้าตาผ่องใสเลยเป็นคนที่รักสะอาดมากๆนะครับแล้วก็พูดจาฉะฉานชัดถ้อยชัดคำแต่ติดพูดเร็วบุคลิกคล้ายๆกับเมื่อวานนั่นแหละแต่ว่าอันเนี้ยหน้าตาดูดีเห็นปุ๊บสะดุดตานะครับในบรรดาบุคลิกทั้ง3เลขที่ผ่านมากลุ่มนี้ก็ถือว่าโอเคน่าจะโอเคที่สุดแล้วล่ะเพราะว่ามันขึ้นต้นด้วย6เนาะ6 1ด้วยคราวนี้ สวยพริ้งหล่อเฟี้ยวเลยนะครับแต่งตัวนี่หน้าตานี่อาบน้ำสะอาด ทุกวันอะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับเป็นประจำถือว่าเป็นสายเสน่ห์แบบมั่นๆอีกกลุ่มเล็กหนึ่งนะครับใครชอบสายมั่นๆพูดจาฉะฉานชัดถ้อยชัดคำนะครับอันนี้ก็ ลอง พิจารณาดูได้นะสำหรับสีตัวหน้านะครับอ่ะนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังส่วนเรื่องเสริมนะครับเอาแรกเรื่องการเงินก่อนเห็น61คนนี้ว่าเก็บเงินเก่งอะไรเงี้ยแต่เราผมมองว่า มันต้องดูตำแหน่งโดย61มันอยู่ข้างหน้าสุดใช่ไหม เป็นคนที่ถ้าเกิดถ้าตั้งใจจะเก็บก็เก็บได้ครับก็เก็บได้ ตั้งใจเก็บได้แล้วเก็บดีด้วยพิจารณาว่าการเงินจะต้องใช้ยังไงอะไรเงี้ยเก็บดีด้วยเต็ม10ให้สัก 8.5 แล้วกัน ว่าจะให้ถึง9คงไม่ถึงนะครับทั้งภาพรวมนะเต็ม10ให้ 8.5 สำหรับการบริหารจัดการการเก็บเงินเก็บทองอะไรเงี้ยนะครับแต่คราวนี้เรื่องการหา ก็ไม่ได้เด่น แค่เขาโฟกัสเป็นจุดๆไปว่าถ้าเกิดว่าอยากจะหารายได้อะไรยังไงเนี่ย ก็จะตั้งใจหาตรงนั้นนะครับเต็ม10ให้สัก7นะครับสำหรับเรื่องการหา มันเหมาะกับพวกข้าราชการหรือพวกงานประจำเนี่ยหรือพวกที่มันมีงานประจำนะครับจะเหมาะกว่า หรือเปิดร้านตัวเองก็เน้นแบบ ระยะยาวอ่ะขายได้พอขายได้แล้วต่อยอดไปทุกวันทุกวันอะไรเงี้ยประมาณนั้นไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายนะครับแต่ถามว่าการบริหารจัดการแบบภาพรวมอะไรพวกนี้ถือว่าดีนะครับภาพรวมออกมาผมเต็ม10ให้8 กับภาพรวมผมมีความรู้สึกว่าถึงคุณจะไม่ได้มีเยอะแยะมากมายแต่ถ้าคุณมีเยอะอยู่แล้วนะสำหรับคนที่มีทุนเยอะๆและมีเลขนี้ด้วยก็ถือว่าปลอดภัยดีแต่ถ้า คุณยังไม่มีเป็นพวกสตาร์ทอัพอะไรเงี้ยก็เหมือนกับคุณค่อยๆหาค่อยๆเก็บไปอ่ะ มันก็ไม่ได้หวือหวานะครับแต่ถ้าถามว่ามันถึงขั้นเลวร้ายขนาดต้องมีหนี้มีสินไหมก็ผมว่าไม่น่าจะถึงขนาดนั้น ถึงจะมีก็น่าจะสามารถ จับจ่ายใช้สอยจนคล่องตัวได้นะครับอาจจะไม่ได้หวือหวาแต่ถือว่าดูดีนะครับถือว่าดูดีนะนี่คือเรื่องของ การเงินสุดท้ายเรื่องของความรักครับ เป็นคนที่ถ้าโฟกัสก็คือมีได้ แต่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้ <laughs> ส่วนใหญ่กลุ่มเรื่องนี้ไม่ค่อยสนใจโฟกัสเรื่องนี้แต่ถ้าโฟกัสเมื่อไหร่ว่าจะต้องคู่คนไหนอะไรไงเขาจะตั้งใจแล้วเขาจะพิจารณาอยู่พอสมควร คือถ้าโฟกัสปุ๊บเนี่ยว่าจะต้องมีคู่มีอะไรเนี่ยเขาจะมีสเปคในใจค่อนข้างสูงอาจใช้เวลานานหน่อยเวลาที่จะคบใครคบหาใครอะไรพวกเนี้ยแต่ถ้า เกิดว่าเจอคนที่ใช่แล้วก็คือจบเขาก็อยู่ยาวๆไปเลยนะครับแต่ถ้าถามว่า คนเนี้ย คบแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บรวดเร็วแบบเหมือนมี49น่าจะเร็วนะไม่ครับ <laughs> เพราะเขาไม่ได้เขาเป็นคนที่แบบต้องชัดเจนต้องชัดเจนก่อนถึงจะคบต่ออะไรประมาณนั้นเพราะนั้นเรื่องความรักก็อาจจะไม่ได้เด่นในเรื่องของการที่แบบจะต้องแรงดึงดูดนู่นนี่นั่นปกติ ไม่ได้เด่นขนาดนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นเลขที่ไม่ได้เด่นเรื่องของความรักในเชิงแบบดึงดูดแต่ถ้าพูดถึงว่าถ้าเกิดเขามีความรักเนี่ยเขาจะมีลักษณะของการเจอคู่แล้วพิจารณาแล้ว ว่าโอเคเราจะคู่กันเราจะ คบกันคบหากันใช้เวลาดูใจแล้วก็อยู่กันเป็นยาวๆประมาณนั้น นะครับ เหมือนกันเรื่องอื่นก็ไม่หวือหวาแต่ถ้าถามว่าโฟกัสว่าจะต้องมีคู่ก็มีแล้วก็อยู่ได้ยาวๆนะครับ นี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขวันนี้นะครับที่นำมาฝากกันน่าจะตอบโจทย์คนที่ขอมาไม่มากก็น้อยนะครับซีรีส์49ขอติดกันเลย3วันนะครับ ก็ลองพิจารณาเปรียบเทียบดูว่ามันเหมือนมันแตกต่างมันมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ทางช่อง YouTube คุยเลขพยากรณ์แล้วก็ห้องแลกเปลี่ยนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์สำหรับ คนที่อยู่ในชั้นเรียนนะครับแล้วก็ฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับเดือนหน้าธันวาคม2568 ครูเอกเปิดคอร์สไพ่ทาโร่นะครับไพ่ทาโร่พยากรณ์นะ ถ้าใครสนใจตอนนี้ก็มีคนสมัครเรียนเข้ามาแล้วถ้าใครสนใจนะครับมีไพ่ สมัครแล้วมีไพ่ให้ด้วยนะมีไพ่ให้ด้วยเป็นไพ่ RWS นะครับ ลิขสิทธิ์แท้นะครับ เอาไปศึกษาแล้วก็มาเรียนรู้กับครูเอกกันนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคอร์สไพ่สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel ทุกคุยด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าพรุ่งนี้เจอกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ